อืสอืสอืมอืม อืมอืมอืม เจ้าเต่าเต่าขี่หลังแม่เหรอ ปีสนุกไหมครับ How you feel? สนุกไหม ชอบสไลเดอร์ไหมคะ ชอบสไลเดอร์ไหมคะ
อ่าแม่ take him
อืสอืส
แม่บ้าบ้าแต่ลูก
จ๋า อ่ะป๊าป๊าถ่ายรูปบูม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 
บ้าบ้าแต่ลูก
อ่ะจ้าจ้าจ้า
บ้าบ้าแต่ลูกกูหน่อย
อ่าโอเคโอเค
นี่ถ่ายวิดีโอ อ่าได้ได้น้องเกมแม่แม่สไลเดอร์นะคะ
อ่าแม่แม่ take him
มันไม่ไหลวะต้องทำอย่างนี้ต้องไหลข้างหน้า เออ เออ
ต่อไปไปดูทะเลกันค่ะ ตรงนี้เป็นทางเดินค่ะ ไปชายหาดนะคะ และบรรยากาศค่ะ ตอนเดินไปนะคะ ที่พักติดทะเลค่ะ แต่จะมีบ้านเป็นแบบ หลังๆค่ะ อยู่ระหว่างทางก่อนจะมาถึงริมทะเลนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปบริเวณติดหาดค่ะ
ดูหาดก็จะดูเป็น private มากกว่าที่อื่น ไม่ค่อยจอแจเท่าไหร่นะคะ อะไรนะคะ
ที่ขุดทราย
ขุดทรายไม่ได้เอามาครับ แม่แม่ไม่ได้เอามาให้น้องครับ นี่เบบีดูทะเลสิ ถ้าลูกน้อง ว้า <laughs> ตุ้ม น้ำทะเลมาเลยตุ้ม มาแล้วมาแล้วขึ้นแล้ว มาแล้วมาแล้ว ดันเลยดันขึ้นเลย ดันขึ้นเลยอ้าวขึ้นเลย อือ ระวังหนูระวังหนาวนะลูกนะ อ่ะเออเออ อ่ะให้มีเต้นออกกำลังกายเออไป อืมเออ
ก็หมดแล้วนะคะ กับสถานที่ต่างๆใน Andaz Hotel พัทยาค่ะ ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันก็ติดตามกันได้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย